ของฝากกกต.กับศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ อยากให้องค์กรเหม็น เดี๋ยวได้เหม็นสมใจ เดี๋ยว ฮะปลาร้าเหม็นยิ่งเหม็นยิ่งอร่อยนะ แต่องค์กรเน่าเหม็นนี่ ภูมิใจเหรอ ของฝากกกต.กับศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ อยากให้องค์กรเหม็น เดี๋ยวได้เหม็นสมใจ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวศาล เดี๋ยว ฮะ
เอาละเออโอเค
โอเคโอเค อยากให้องค์กรเน่าเหม็นเนี่ยเหม็นเหมือนปลาร้าปลาร้าเหม็นยิ่งเหม็นยิ่งอร่อยนะ แต่องค์กรเน่าเหม็นนี่ ภูมิใจเหรอ เกิดมาชาติเดียว สวัสดีครับ ฝากให้ ศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่พึ่งของประชาชน และที่นี่ปลาร้านี่เป็น ของเหม็นนะแต่องค์กรอย่าให้เหม็นเหมือนปลาร้า ก็ถือโอกาสฝาก นะ เอาปลาร้ามาฝากศาล อย่าให้ องค์กร เหม็นเหมือนปลาร้าปลาร้ายิ่งเหม็นยิ่งอร่อย แต่ถ้าองค์กรเหม็นนี่ ใช่ไหม จะให้เป็นอย่างนั้นเหรอ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคเมื่อกี้เพิ่งไปกกตมา เก็บกด
ค่ะ
เก็บกดมาตลอด คือถ้า ถ้าไม่ว่าก็ได้ถ้ามีความยุติธรรมในใจแล้วมัน
อืม
อะไรมันก็พลาดเห็น ใช่ไหม
ทำไมถึงไปที่สำนักงานกกตเป็นที่แรก
ก็กกตก็เป็นจุดแรกอะ ที่จะทำให้มีความยุติธรรมคือเกิดขึ้นไหมใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็กกต แล้วก็ถ้ากกตไม่มีความยุติธรรมล่ะ
คุณลุงไปตั้งแต่กี่โมงอะคะ
เมื่อเช้านี้
เมื่อเช้าวาน
เมื่อเช้าวานนี้ตื่นขึ้นมาหกโมงกว่า
ค่ะ
มีเงินอยู่ร้อยเดียว
ค่ะ
เอาไงดีวะ เฮ้ยต้องไปร้อยเดียวก็ต้องไป
อืม
เพราะ ลุงเรื่องค่ารถลุงไม่ได้นั่นอยู่แล้วเพราะลุง เป็นคนเดิน
อืมร้อยหนึ่งแล้วทำไงต่อ
ใช่ไหม ก็ไปซื้อปลาร้า
เท่าไหร่
สองถุง เก้าสิบบาท ก็บอกเขาก่อน
อ่า
มาเอาจริงแล้วนะวันนี้ ไม่ได้เอามาฝากนะ จะเอามาปา
อ่า
ก็บอกเขา
แล้วก็ปาเลย
ก็บอกเราเรื่องเขาปุ๊บ เสร็จแล้วก็ ฉากออกมาหน่อยนึงให้มัน
แล้วก็ปาเลย
ก็ปา
ทำไมถึงเลือกเป็นน้ำปลาร้าครับลุง
อ้าว ปลาร้า ปลาร้านี่มันเหม็นแต่มันปลาร้าเหม็นมันเหม็นอร่อยนะ
อืม อ่า
ยิ่งเหม็นยิ่งอร่อยนะแต่กกต
ค่ะ
ยิ่งเหม็นยิ่งเน่า จะเอาอย่างนั้นเหรอประชาชนทุกคนให้กำลังใจ เพราะเราทำมาในสิ่งที่ถูก ขอให้สู้ อุปสรรค มีอุปสรรคก็ ทุกอย่างมีอุปสรรคหมด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ